ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอ รูนี่แซวสเปอร์อยู่ในการต่อสู้เพื่อจะหนีตกชั้นแล้วหลังพ่ายแมนยูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยกันนี้เสี่ยหมูเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทีมชาติอังกฤษออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวบอกว่าสเปอร์เองนั้นกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหนีตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สเปอร์เองเพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อแมนยูไป 0-2 ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนชาการมีทั้งหมด 29 แต้มจากทั้งหมด 25 นัด โดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอย่างเวสต์แฮมที่อยู่อันดับที่ 18 เพียงแค่ 6 แต้มในครั้งนี้เท่านั้น และล่าสุดทางด้านของเวนรูนี่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทีมไก่เดือทองในครั้งนี้บอกว่าคุณจำเป็นต้องบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ในการต่อสู้เพื่อจะหนีตกชั้นสำหรับฟอร์มการเล่นในเวลานี้เวสต์แฮมเริ่มจะเรียกฟอร์มได้แล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เริ่มที่จะเก็บผลเกมการแข่งขันได้แล้วคุณไม่สามารถจะคิดว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในการต่อสู้เพื่อจะหนีตกชั้นในครั้งนี้เพิ่มเติมได้จากจุดที่พวกเขาอยู่นั้นผมคิดว่าพวกเขานั้นคอยระแวดระวังตลอดเวลาอย่างแน่นอนในเวลานี้เรียกว่างานนี้ทางเสี่ยหมูได้ทีและผมก็จัดหนักให้เลยนะฮะสเปอร์ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ฟุตบอลเลือกไมนูแล้วไม่จำเป็นต้องรออัมบริมอีกแล้วเมื่อคอบบี้ไมนูประสบความสำเร็จอย่างมากหลังจากที่รูเบนอัมบริมออกจากแมนยูไปในช่วงที่ระบบยังไม่เห็นผลเลยซึ่งเป็นการเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายของฟุตบอลระดับสูงสุดที่เกิดขึ้นโดยกันนี้สำหรับรูเบนอัมบริมเรื่องราวของคอบบี้ไมนูนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดส่วนตัวหรือว่าความเสียใจเท่านั้นแต่ว่าสะท้อนให้เห็นถึงความ ขัดแย้งที่คุ้นเคยกันระหว่างปรัชญาการฝึกสอนและก็ความจริงอันโหดร้ายของโลกฟุตบอลระดับสูงอาโมริมไม่เคยปฏิเสธศักยภาพของไมนูเลยเขาคนนี้เป็นมิดฟิลด์ที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูเล่นได้อย่างมีวัยวุฒิเกินวัยมีความเข้าใจพื้นที่ได้ดีและก็มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมคุณสมบัติเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนไหนๆก็อยากที่จะมองข้ามในครั้งนี้อย่างไรก็ตามฟุตบอลภายใต้แนวความคิดของอาโมริมนั้นให้ความสำคัญกับระบบมากกว่าตัวบุคคลอยู่เสมอเมื่อเขานำปรัชญาการเล่นแบบ 3-4-3 ที่เน้นความเข้มข้นสูงมาใช้ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดบทบาทของกองกลางตัวกลางจึงมีความสำคัญมากขึ้นเป็นพิเศษตำแหน่งนี้ไม่เพียงแต่ว่าเกี่ยวข้องกับการควบคุมจังหวะและการจ่ายบอลเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการครอบคลุมพื้นที่กว้างและการรับมือกับการกดดันอย่างหนักและก็รักษาความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องซึ่งในเวลานั้นไมนูถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่กำลังพัฒนามากกว่าที่จะเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะแบกรับภาระทางยุทธวิธีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งหมดนะแต่ว่าช่วงเวลาแห่งการรอคอยนั้นไม่อาจจะต้านทานแรงกดดันในการบรรลุผลในครั้งนี้เพิ่มเติมได้และเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังการตัดสินใจของอัลบริมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้ทันที ไมนูได้รับโอกาสลงเล่นน้อยแมนยูตกต่ำและก็ความแตกต่างยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อมิดฟิลด์ดาวรุ่งคนนี้พัฒนาฝีมืออย่างรวดเร็วภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใจเพราะว่าไมนูนั้นได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเองก็เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างมากกว่าซึ่งให้ความสำคัญกับบทบาทเชิงสร้างสรรค์และก็ลดข้อจำกัดเชิงกลยุทธ์ลงไปความแตกต่างนี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับระดับความยืดหยุ่นแต่ว่ายังเน้นให้เห็นถึงข้อจำกัดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของอาชีพโค้ชในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยตามจริงๆแล้วเนี่ยปรัชญาของอัมบริมนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขาเองก็ประสบความสำเร็จที่สปอร์ติ้งลิสบอนดังนั้นแล้วเขาจึงมีเหตุผลที่จะยึดมั่นในปรัชญานี้ต่อไปเพื่อที่จะรักษาเอกลักษณ์และก็ทิศทางระยะยาวของทีมอาโมริมเข้ามาคุมทีมแมนยูด้วยเป้าหมายที่จะสร้างทีมที่ดำเนินการตามเงื่อนมาตรฐานที่เขาเชื่อมั่นในครั้งนี้มากกว่าที่จะมุ่งเน้นที่การพัฒนาประสิทธิภาพเฉพาะรายบุคคลดังนั้นแล้วเรื่องราวของไมนูจึงอาจจะมองได้ว่าเป็นความไม่ลงตัวในเรื่องของจังหวะเวลาซะมากกว่าความผิดพลาดโดยแท้จริงนักเตะอายุน้อยคนนี้ระบบใหม่นี้และก็สโมสรที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในครั้งนี้มักจะไม่ลงตัวทันทีความสำเร็จเองในปัจจุบันของแมนยูเองก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะสำหรับแมนยูแต่ว่าสำหรับอัมบริมแล้วฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่เส้นทางที่ถูกต้องเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นความล้มเหลวของอัมบริมก็สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงที่คุ้นเคยในวงการฟุตบอลระดับสูงบางครั้งความถูกต้องหรือว่าผิดนั้นไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจในตอนแรกแต่ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์และก็ช่วงเวลาที่เคยเกิดขึ้นแล้วกล่าวอีกในหนึ่งก็คือคุณค่าของการตัดสินใจวัดกันได้จากผลลัพธ์เท่านั้นไม่ใช่เจตนาที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าคอบบี้ไมนูแมนยูนั้นเลือกเขามากกว่าเลือกรูเบนอาโมริม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเหตุผลที่แมนยูปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของโรนัลโดในครั้งนี้ที่จริงแล้วมันคืออะไร โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูไม่มีแผนที่จะดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงอนาคตอันใกล้นี้โดยจากการรายงานข่าวของสกายสปอร์ตสัญญาปัจจุบันของโรนัลโดกับอาณาของอัลนาเซอร์นั้นมีเงื่อนไขค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 44 ล้านปอนด์ซึ่งสามารถใช้ได้ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนดังนั้นแมนยูจึงถูกกล่าวถึงอยู่เสมอว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้สำหรับ CR7 อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าแมนยูจะไม่สนใจในดีลนี้สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าหนึ่งในเหตุหลักที่แมนยูปฏิเสธที่จะดึงตัว CR7 กลับมาร่วมทีมก็คือกลยุทธ์ในการสร้างทีมในระยะยาวภายใต้การบริหารงานของอีดีออชผู้บริหารของสโมสรกำลังมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงทีมและก็ลงทุนในผู้เล่นที่สามารถจะสร้างผลงานได้หลากหลายฤดูกาลมากกว่าการเซ็นสัญญาในระยะสั้นโดยที่อายุของโรนัลโดในปัจจุบันเขาเองก็ไม่น่าจะเข้ากับแผนในการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ทีมกำลังดำเนินการในครั้งนี้อยู่ได้นั่นเองนะ นอกจากเรื่องอายุแล้ว ปัญหาด้านการเงินก็เป็นอุปสรรคเช่นกัน ค่าจ้างมหาศาลของโรนัลโดเอง ในซาอุดิอาระเบียนั้นสูงกว่าโครงสร้างค่าจ้างปัจจุบันของแมนยูด้วย เนื่องจากว่าสโมสรกำลังลดค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะรักษาสมดุลทางการเงิน การเซ็นสัญญากับนักเตะที่ได้รับค่าจ้างสูงอย่างโรนัลโดนั้นถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้วิธีที่โรนัลโดได้แยกทางกับแมนยูอย่างเป็นที่ถกเถียงกันเมื่อช่วงถึงสิ้นปี 2022 ก็ทำให้การกลับมาร่วมทีมนั้นดูไม่น่าเป็นไปได้ หลังจากการให้สัมภาษณ์ที่สร้างความตกตะลึงใจ สัญญาของเขากับสโมสรก็ถูกยกเลิกก่อนกำหนด ส่งผลให้การค้าแข้งในครั้งนี้ ครั้งที่ 2 นี้ของกองหน้าชาวโปรตุเกสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรายนี้ต้องจบลงอย่างไม่สวยงาม แม้ว่าแฟนบอลบางส่วนยังคงหวังที่จะเห็นโรนัลโดกลับมาสวมเสื้อสีแดงกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าผู้บริหารของแมนยูจะปิดประตูในการดึงซูเปอร์สตาร์รายนี้ไปแล้ว แทนที่จะเป็นเช่นนั้น สโมสรแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดก็กำลังมองไปถึงอนาคตเพิ่มเติมด้วย โครงการในระยะยาวและก็ทีมที่มีผู้เล่นอายุน้อยเป็นหลักเพิ่มเติมในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้นะผม ทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นเริ่มจะเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะฮะ จะไม่ค่อยอยากจะดึงตัวนักเตะซูเปอร์สตาร์สักเท่าไหร่นัก อยากจะดึงนักเตะที่อายุน้อย และก็ปั้นขายซะมากกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนๆแมนยูลุ้นรอตัดผม 500 วันของพ่อหนุ่มแฟนคลับ หลังคว้าชัยตอนนี้ 4 นัดติดแล้วเหลืออีกเพียงแค่นัดเดียว ก็จะกลายเป็นผู้ปลดปล่อยแล้วโดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งแฟรงค์ อิริชนะฮะแฟนบอลพันธุ์แท้ของแมนยูภายหลังจากที่เป็นไวรัลไกลดังในโลกออนไลน์กำลังนับถอยหลังได้ตัดผมในรอบเกือบ 5 วัน หลังจากที่ปีศาจแดงจ่อในครั้งนี้จะใกล้จะถึงแล้ว โดยแฟรงค์ อิริชนะครับแฟนบอลตัวยงของแมนยูเอง หรือที่รู้จักผ่านโซเชียลมีเดียอินสตาแกรม The United Stand กลายเป็นไวรัลดัง หลังที่ตั้งภารกิจสุดแปลกไว้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2024 จะไม่ตัดผมอีกเลยจนกว่าแมนยูจะชนะ 5 นัดติดต่อกันกันทุกรายการ ซึ่งแนวคิดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แมนยูอยู่ภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากจนผ่านเวลาจนถึงในยุคของโรเบน อาโมริม ซึ่งแฟรงก์ก็ยังคงไม่สามารถจะจบภารกิจตัดผมได้ ใช้เวลาแล้วกว่าประมาณ 1 ปีทั้งนี้ในยุคของโรเบน อาโมริมจะทำให้แฟรงค์ ยิเลตนั้นได้เสร็จสิ้นภารกิจล่าสุดเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จากการชนะ 3 นัดติดต่อกัน เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 บุกชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 และก็ชนะไบรตันไป 4-2 แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เมื่อช่วงนัดต่อไปทีมรักของพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-2 เท่านั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ